มาครับ โครมาโทกราฟีม.2 นะการแยกสารนะครับจงพิจารณาข้อความที่เกี่ยวข้องกับ การทำโครมาโทกราฟีที่ถูกต้อง จำได้ไหมถ้าใครทำการทดลองคือที่เอากระดาษไปจุ่มสีอะ จุ่มน้ำอะที่เอาหมึกไปจุดนะครับแล้วสี มันจะเคลื่อนที่นะเรียกว่าการทำโครมาโทกราฟี นะเพราะนั้นจะยกตัวอย่างใครยังมองไม่ออกอย่างเช่น นะครับตัวอย่างคือเราเอาบีเกอร์มา1ใบ เนาะบีเกอร์เราใหญ่มาก บีเกอร์มา1ใบ นะครับจากนั้นเอาบีเกอร์ไปใส่ สารละลายนะครับสมมติว่าสารละลายเราคือน้ำแล้วกัน ตรงนี้คือน้ำ นะใครยังมองไม่ออกตอนนี้ทบทวนให้น้ำเราเป็นสารละลายนะสรลสารละลาย ตรงนี้นะครับนะจากนั้นนะให้เราตัดกระดาษใช่ไหมครับตัดกระดาษมา1แผ่นนะครับสมมติกระดาษเรา เดี๋ยวนะตัดกระดาษก่อนยังไม่จุ่ม ไปตัดกระดาษมาก่อน1แผ่น เดี๋ยวนะครับตัดกระดาษ1แผ่น เป็นลักษณะนี้ กระดาษนะครับอาจจะเป็นกระดาษ100 ปอนด์หรือเป็นกระดาษ A4 ก็ตาม จากนั้นให้เราทำการวัด นะครับวัดด้วยเส้นปะ แล้วให้เราจุดสีที่เราต้องการทดสอบ สมมติว่าสีที่เราสนใจเราต้องการสีแดง สีแดงเนี่ยคือสีที่เราต้องการทดสอบ นะครับเราก็นำกระดาษเราอะไปจุ่มนะครับนำกระดาษเราเนี่ย ไปจุ่มลงในสารละลายก็คือน้ำ โอเคนะตรงนี้ทุกคนได้นะ จุ่มลงไปในน้ำเลย นะครับกระดาษจุ่มลงไปน้ำแต่สีห้ามโดนน้ำนะครับเพราะฉะนั้น สีเราอยู่ตรงนี้นะสมมติสีเราอยู่นี่ครับต้องอยู่เหนือน้ำนะครับ สีที่เราทดสอบคือสีแดง ได้ไหม นะครับสีแดงคือ สี ทดสอบเราอยากรู้ว่าไอ้สีแดงเราเนี่ย มันประกอบด้วยสีอะไรบ้างอันนี้คือหลักโครมาโทกราฟี โอเคไหมได้ไหมได้นะเราต้องการว่าสีแดงอ่ะมันมีสีอะไรบ้างที่เป็นองค์ประกอบหลักงั้นเมื่อเราทำการแช่ไปใช่ไหมครับแช่น้ำไปน้ำมันก็จะเป็นไงครับสมมติน้ำเรา น้ำมันก็จะเคลื่อนที่แพร่ไปที่สี ทำให้สีนั้นเกิดการเคลื่อนที่สีแดงก็จะเคลื่อนที่ไปครับสมมุตินะองค์ประกอบแรกนะครับที่เราเห็นสีส้ม สีส้มคือสีที่หนึ่ง แน่นอนเป็นองค์ประกอบของสีแดง ต่อมาสีที่สองครับน้ำมันก็พาสีขึ้นไปอีกน้ำก็พาสีขึ้นไป นะเพราะนั้นสีแดงนอกจากสีแดงแล้ว เป็นสีส้มแล้วยังเป็นสีอื่นสมมติว่าเป็นสีม่วงสมมตินะ สีม่วงคือแถบสีที่สอง น้ำก็พาไปอีกครับ จนกระทั่งสมมุติได้แถบสีที่3สีที่3สีอะไรดี ม่วงไว้แล้ว น้ำเงินจบที่น้ำเงิน น้ำเงินคือสีที่3นั่นหมายความว่าไอ้สีแดงหนึ่งสีเนี่ยนะครับมันมีส่วนประกอบคือสีอะไรบ้างสีส้ม สีอะไรบ้าง สีม่วง สีอะไรบ้าง สีน้ำเงิน มี3สีที่เป็นองค์ประกอบหลัก ทันไหมอันนี้เขาเรียกว่าโครมาโตกราฟี อยากรู้องค์ประกอบของสี โอเคคราวนี้สิ่งที่จะต้องรู้อีกในทางที่ดีนะครับถามว่าสีที่เราแยกออกมาได้1 2 3เนี่ยสีไหนที่เคลื่อนที่ได้น้อยสุด ต้องเป็นสีอะไรครับ สีส้มใช่ไหม สีส้มเคลื่อนที่ได้น้อยสุด นี่นะ1นะเคลื่อนที่ได้น้อย เคลื่อนที่ได้น้อย แสดงว่ามันมีการดูดซับเป็นไงครับมันถูกดูดซับได้มาก นะเคลื่อนที่ได้น้อยนะครับมันจะดูดซับได้มากเพราะนั้นสีส้มนะ ดูดซับ ได้มากกำลังจะบอกพวกเราว่าการเคลื่อนที่มันจะตรงข้ามกับการดูดซับ สีไหนที่เคลื่อนที่ได้น้อยเช่นสีส้ม นะครับมันจะถูกดูดไว้ได้มาก ทันไหมจบแล้วอันนี้ถ้าใครรู้ตรงนี้นะดอกจันไว้เลยโครมาโตกราฟีออก บ่อยมาก หลักๆเลยถามว่าสีไหนเคลื่อนที่ได้มากสุด ก็ต้องเป็นสีอะไร สีน้ำเงินเราใช่ไหมสรุปสีน้ำเงินว่าไงสรุป สีน้ำเงิน สรุปว่าไงครับสรุปว่าเคลื่อนที่ได้เป็นไง เคลื่อนที่ได้มาก เคลื่อนที่ได้มากเพราะนั้นเมื่อมันเคลื่อนที่ได้มากมันดูดซับได้เป็นไงครับ ตรงข้ามเลยดูดซับ ได้ น้อย เรียบร้อย จบแล้วโครมาโตกราฟีมีอยู่แค่นี้ จำให้ได้สีไหนเคลื่อนที่ยังไง ข้อสอบก็จะมาเป็นแบบนี้เลย ตรงนี้เราก็เลคเชอร์ไปเองใครจะจดตรงไหนก็ หลักๆอยู่แค่นี้เอง ใครที่ไม่ได้ทำแลบก็ดูแบบจำลองอันเนี้ยจะเห็นภาพออกมาเลยอันนี้เขาเรียกว่าโครมาโตกราฟีถ้าใครทำแลบก็จะเห็นแต่ทำยากนะใครลองทำแลบในห้องแล้วอะสีขึ้นยากมาก ที่เราใช้ทดสอบก็คือน้ำใช้น้ำทดสอบหรือไม่ก็เป็นเอทานอล แอลกอฮอล์ อันนี้เพิ่มไปก่อน ขึ้นยากอยู่ครับยื่นยาก ม.4 ไม่สอบเข้าม.4 วิทย์ไม่ต้องซื้อนะไม่ต้องซื้อกันทั้งหมดนะครับเพราะว่ามีครบเลย นะเนื้อหาโจทย์หนักมากมาไปซื้อวิชาอื่นแล้วกันนะ วิทย์มีเดี๋ยวก็จะติวโอเน็ต ประกอบไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเราต้องสอบ โอเน็ตติวข้อสอบของรุ่นพี่ปีที่แล้วเลยข้อสอบจริงครับ นะว่าลองใช้โอเน็ตสอบเข้าม.4 ด้วยนะไม่ใช่ใช้โอเน็ตคือมันจะต้องลงทรานสคริปต์อยู่แล้วนะติดใบเกรดไปอยู่แล้วใบจบ ตรงไหนอ่านไม่ออกบอกนะเพราะคนเขียนก็อ่านไม่ออกเหมือนกัน ตำแหน่งนะครับสีส้ม1สี ม่วง2เนาะน้ำเงิน3หลักๆอ่ะเราดูที่สีไหนใกล้สุด ถ้าใกล้เคลื่อนที่น้อยดูดซับมากสีไหนไกลสุด ถ้าไกลสุดเคลื่อนที่มากดูดซับน้อยแค่นั้นเอง ใครเสร็จแล้วก็ไปดูในช้อยเลยตัดช้อยเองได้เลย โอเคนะเสร็จแล้วนะ คราวนี้ก็มาดูเลยนะครับใน ข้อ ก ถูกหรือผิดครับ ข้อกบอกว่าอะไรข้อกบอกเราว่า องค์ประกอบที่ดูดซับได้ดี จะเคลื่อนที่ได้เป็นไง ได้มาก ถูกไหม ผิดใช่ไหมครับเพราะว่าค่าดูดซับเราจะตรงข้ามอะไร ดูดซับจะตรงข้ามกับการเคลื่อนที่หรือระยะทาง ถ้าดูดซับได้ดี นะ วงได้เลยดูดซับได้ดี ระยะทางต้องเป็นไง ดูดซับได้ดีระยะทางต้องน้อย ผิดครับ เรียบร้อยก็ไปนะหนึ่ง นะ ถ้าดูดซับได้ดีเราจะต้องเคลื่อนที่ได้น้อย นะ ดูดมาก นะครับ เคลื่อนที่น้อย หรือถ้าดูดน้อย มันก็จะเคลื่อนที่มาก คอนเซปต์เรา ติวแต่ละครั้งพยายามเก็บรายละเอียดให้เยอะนะในแต่ละเรื่องในแต่ละบทพวกนี้เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้เจอข้อสอบแบบนี้อีกเลยก็ได้นะครับแต่ให้เรารู้ get ไปเลยเฮ้ยมันเป็นแบบนี้นะโครมาโตกราฟีเป็นแบบนี้นะหลักการเป็นแบบนี้นะ การตัด choice ต้องเป็นแบบนี้นะ จบจำได้เลยรอบเดียวในแต่ละเสาเนี่ย นะเวลาเราไม่มากพอแล้วม.3 นะครับ อ่ะต่อมาขอไข่ถูกหรือผิด ขอไข่องค์ประกอบชนิดเดียวกัน องค์ประกอบชนิดเดียวกันหมายความว่า สีสมมุติว่าเราทดสอบสี เราต้องการทดสอบสีแดงใช่ไหมที่เราตัวอย่างสีแดง นะแล้วเราเอาไปจุดบนกระดาษแต่ปรากฏว่ากระดาษเราคือวัสดุใช่ไหม เราใช้กระดาษที่ต่างกันนะ เช่นถามว่าเราใช้เอาสีแดงไปจุดกระดาษ A4 อย่างเงี้ยA4 กับ100 ปอนด์อย่างเงี้ยเราคิดว่า ค่าการดูดซับมันเท่ากันไหม A4 กับ100 ปอนด์ ความหนามันเท่ากันไม่เท่าใช่ไหม100 ปอนด์มันจะหนากว่าหนากว่าแสดงว่าการดูดซับมันต้องมากกว่า A4 ถูกไหมครับนั้นแสดงว่าระยะทางที่ได้เป็นไงเท่ากันไหมไม่เท่า ยิ่งกระดาษ100 ปอนด์หนามันดูดซับเยอะระยะทางมันก็น้อย นะ A4 มันบางกว่า มันดูดซับน้อยระยะทางมันก็มากนั้นขอไข่1ข้อครับที่ผิด อันนี้เปรียบเทียบให้เห็นนะว่าคำว่าวัสดุต่างกันของเขาคืออะไร ซึ่งในห้องการทดลองในห้องแลบเรา ไม่มีกระดาษขอ A4 แล้วกัน1แผ่นก็ฉีกกับเพื่อนหลายๆคน หรือไม่มีมี100 ปอนด์ก็ยืม100 ปอนด์มาก่อนแต่ถามว่าเอา A4 กับ100 ปอนด์มาเทียบไม่เท่านะ ไม่เท่านะครับ โอเค ข้อคอควาย คอควายบอกแล้วว่าไง คอควายบอกว่าตัวกลางที่ไม่แห้ง นะตัวกลางที่ไม่แห้งจะทำให้สีเคลื่อนที่ได้อย่างต่อเนื่อง หมายความว่ายังไงหมายความว่าตรงนี้น้ำเราเห็นไหมครับน้ำเราคือสีเหลือง เพราะฉะนั้นสีเหลืองเนี่ยมันเป็นไปเจอสีแดงใช่ไหม นะครับเพราะฉะนั้นน้ำเนี่ยมันไปเจอกับกระดาษมันจะไม่ได้แห้งใช่ไหมครับมันก็จะเปียกเมื่อเปียกปุ๊บมันก็จะพาสีแดงเนี่ยเคลื่อนที่ขึ้นไปยัง กระดาษเรา นะครับทำให้เกิดแถบสีต่างๆเกิดขึ้น นะเกิดสีต่างๆเกิดขึ้น เพราะนั้น ข้อคอควายถูกหรือผิดถูกต้องนะตัวกลางที่ไม่แห้งย้ำคำว่าไม่แห้ง สี น้ำนะครับที่เป็นตัวละลายเนี่ยจะเป็นตัว ทำให้กระดาษเปียกตลอดเลยมันก็เลยทำให้สีเคลื่อนที่ได้ แต่ถ้าน้ำ บนกระดาษไม่เปียกสีก็จะไม่เคลื่อนที่ โอเคไหม ต่อมางองู การเคลื่อนที่ของสี ไม่เกี่ยวข้องกับชนิดของตัวทำละลาย นะเพราะนั้นตัวทำของเราเนี่ยคือน้ำที่ยกตัวอย่างเกี่ยวไหมเกี่ยวเพราะว่าแลบม.2 ที่ใช้ตัวทำละลายเราจะใช้อยู่2ตัวอันนี้เราโยงมาเองนะ ตัวทำละลายเราจะใช้อยู่2ตัวคือน้ำ กับ เอทานอล เดี๋ยวเพื่อเจอในข้อสอบ2ตัวนี้ครับ สารบางตัวชอบน้ำมันก็เลยเคลื่อนที่ได้เยอะสารบางตัวชอบเอทานอลมันก็เคลื่อนที่ได้เยอะ นะแต่สารนั้นจะไม่ชอบทั้ง2ตัว จะชอบอย่างใดอย่างหนึ่งชอบน้ำก็น้ำเลยชอบเอทานอลก็เอทานอลเลย นะเพราะนั้นตัวทำละลายที่เขาใช้มี2ตัวนะน้ำกับเอทานอลครับข้อนี้ เพราะฉะนั้นเกี่ยวข้องไหมเกี่ยวแน่นอน นะครับเกี่ยวแน่นอนครับระยะการเคลื่อนที่ไม่เท่ากันถ้าตัวทำละลายต่างกัน งองูผิดนะงองูผิด ตรงคำว่าผิดตรงคำว่าไม่นี่แหละ นะไม่เกี่ยวข้อง โอเคผ่านนะข้อนี้ โครมาโตกราฟีแน่นอนออกแน่ๆละ หัวใจหลักเลยของการแยกสาร ข้อต่อไปอันนี้จอจานไม่มีคำตอบที่ถูกผิดนะเพราะมีนะครับคอควาย จอจานผิด ตรงที่คำว่าไม่เนี่ยแหละ ต่อมาข้อนี้ครับ การใช้พลังงานของร่างกายข้อนี้ก็เจอบ่อย ร่างกายใช้พลังงานใช่ไหมร่างกายจะนำสารอาหารมาใช้ตามลำดับ ในร่างกายเรา มีสารอาหารใช่ไหมครับที่เรากินเข้าไปแล้วมันให้พลังงาน ถูกไหมเพราะฉะนั้นสารอาหารที่ให้พลังงาน มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง มี คาร์โบไฮเดรตก่อนใช่ไหม มีคาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรต มีอะไรอีกครับมีโปรตีน นะแล้วก็มีอะไรครับมีไขมัน สามตัวนี้ให้พลังงานถามว่าแล้วมันให้ยังไงอะพลังงานอะวัดเป็นแคลใช่ไหมพลังงานวัดเป็นแคล ถ้าเป็นคาร์โบไฮเดรตให้เท่าไหร่4 กิโล แคลอรี่ต่อกรัม ย้ำนะคาร์โบไฮเดรต ให้4กิโลแคลอรี่ต่อกรัม นะกิโลแคล ต่อกรัมหมายความว่าไงตรงนี้หมายความว่า เรากินคาร์โบไฮเดรตไปกินข้าวไป1กรัมนะให้พลังงานเท่าไหร่ ให้พลังงานมา4กิโลแคล แต่เราคงไม่กินกรัมเดียวแน่ข้าว1จาน เนาะช่างก็เกินแล้วใช่ไหม นะเราคงไม่กินกรัมเดียวแน่นอน1กรัมนะครับให้4กิโลแคล นะวันนี้บางคนรู้แล้วนะบางคนยังไม่รู้ก็ รู้ตอนนี้ก่อนเลย โปรตีนครับ4เหมือนกันนะ4กิโลแคลอรี่ต่อกรัม คาร์โบกับโปรตีนอาจจะเท่ากันส่วนไขมันจะให้เยอะสุดครับหมูย่างเกาหลีเรา กิโลแคลอรี่นะ9นะกิโลแคลอรี่ต่อกรัม1กรัมให้9กิโลแคล2เท่ากว่าของคาร์โบกับโปรตีน อันนี้แหละคือพลังงานที่ เราได้จากสารอาหารที่เข้าไป ตรงนี้เราเพิ่มไป คราวนี้เขาบอกถามว่าแล้วร่างกายเรามันดึงเอามาใช้เนี่ย ใช้อะไรก่อน ใช้อะไรก่อนครับ หลักๆนะหลักๆก็ต้องดึง คาร์โบไฮเดรตมาก่อนอันดับหนึ่งเลย นะคาร์โบไฮเดรตครับ อันดับหนึ่ง ดึงมา นั้นตัด choice เลยกอไก่ไขมันไปขอไข่ไขมันไป คอควายโปรตีนไปงองูคาร์โบไฮเดรตจอจานคาร์โบไฮเดรต อันดับสองครับเพราะฉะนั้นเราใช้พลังงานคาร์โบไฮเดรตเสร็จแล้วจบแล้วเรียนเสร็จยังไม่ทันเที่ยงเลยหิวแล้วใช่ไหมในห้องเรียนปุ๊บ ส่วนที่สองครับที่เราจะต้องถูกดึงมาคืออะไร ไขมันที่เราสะสมไว้ สองครับ ไขมัน เพราะนั้นเรียบร้อยเลยเหลืององูจอจานงองูตัด ไขมันคือส่วนที่สองนะครับส่วนสุดท้ายเลยถ้าไขมันหมดแต่เป็นไปได้ยากพวกเราไขมันยากที่จะหมดใช่ไหม นะมันก็จะสะสมไว้ในร่างกายก็ทำให้เกิดโรคอ้วน สุดท้ายเลยโปรตีนคนที่มีกล้ามเนื้อแข็งๆนะเล่นเวทเล่นอะไรนะเกิดจากตรงนี้แหละ ไขมันหมดเขาถึงจะดึงโปรตีนไปใช้พลังงาน ได้นะนั้นเรียงลำดับเป็นนะ1คาร์โบ2ไขมันและ3โปรตีนตอบข้อจอจานครับข้อนี้ โอเคผ่านนะ ได้นะครับ ต่อมา ข้อนี้ใครทำแลบม.1 ใครทำแลบม.1 ต้องได้นะการหาแป้ง นะแป้งในใบ พืชนะครับถามว่าข้อความ นะหรือข้อมูลต่อไปนี้ใช้ตอบคำถาม ในการทดลองเรื่องคลอโรฟิลล์กับการสังเคราะห์ด้วยแสง นักเรียนกลุ่มหนึ่งได้วางแผน ขั้นตอนต่อไปนี้ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ให้ไปอ่านคำถามเลย การทดลองที่ถูกต้องต้องเรียงลำดับตามข้อใด เรียงลำดับครับลำดับหนึ่งต้องเป็นอะไรครับหนึ่ง จำได้ไหม หนึ่งเราได้ใบไม้มาหนึ่งใบ เราสมมุติว่าเราเด็ดใบพืชหน้าเสาธงเรามาหนึ่งใบ ที่มีสีเขียว เราต้องนำใบนั้นมาทำอะไรต่อ ต้องนำใบนั้นมาทำการสเก็ตรูป นะครับวาดรูปลงไป นะวาดรูปลงไปในกระดาษหรือในสมุดเราเพื่อดูลักษณะต่างๆของใบนั้น นะครับเช่นเส้นใบสีของใบโครงสร้างใบ นะเพราะฉะนั้น วิธีแรกเลยคือ B ครับวาดรูป ขั้นตอนที่1ช้อยไหนขึ้นต้นด้วย B บ้างก ข คอตัดงอตัด A ตัด สอบเข้าต้องตัดช้อยให้ได้นะไม่งั้นเราทำไม่ทันนะวิทย์นะครับต้องตัดช้อยให้ได้ให้เร็ว วาดรูปเสร็จทำยังไงต่อ ตอนนี้เราที่ถูกอ่ะเรามีกกับขอแล้วล่ะ นะกกับขอ ขั้นตอนที่สองคือ จะต้องทำการต้มน้ำ นะต้มใบนะครับในน้ำเดือด เรียบร้อย กอตัดครับ ถ้าเป็นข้อสอบผ่านเลยเรามั่นใจแล้วเหลือข้อไข่อย่างเดียวอันอื่นไม่อ่านแล้ว เนาะแต่นี่ติวอ่ะต่อมาข้อสองทำไมถามว่าทำไมจะต้องมีการต้ม ใบด้วยครับ ทำไมต้องต้มใบด้วย แล้วทำไมต้องต้มในน้ำเดือดด้วย นะข้อนี้เคยถามเหตุผลข้อสอบเคยถามว่าทำไมถึงต้องต้ม ต้มเพื่ออะไรครับเหตุผลเพื่อ ให้ เซลล์มันตายพืชก็มีชีวิตใช่ไหมเหมือนตัวเรา เพื่อให้เซลล์ตาย ให้เซลล์พืชเนี่ยมันตาย รู้แล้วนะทำไมถึงต้มในน้ำเดือดนะครับ นะหลังจากที่ต้มเสร็จขอดูขอไข่เลย C แล้วต่อไปไปเป็นอะไรครับไปเป็น E E ทำอะไร E ก็คือหลังจากต้มเสร็จแล้วนะครับให้เซลล์ตายเราก็ไปต้มใน แอลกอฮอล์ คำถามถามว่าทำไมถึงต้มใบในแอลกอฮอล์ด้วย แอลกอฮอล์มีความสัมพันธ์กับใบยังไง แอลกอฮอล์ทำหน้าที่ในการสกัดอะไรครับ สกัดสี นะสีเขียวของใบเนี่ยให้เอาออกไปสีเขียวก็คืออะไรอ่ะ คือคลอโรฟิลล์นั่นเอง ดังนั้นถ้าใครทำแลบจะพบว่าหลังจากเราต้มแอลกอฮอล์เนี่ยใบจากสีเขียวแล้วจะเป็นสีอะไรสีขาวเพราะสีเขียวเราหลุดไปกับแอลกอฮอล์หมดแล้ว เพราะฉะนั้นแอลกอฮอล์ทำหน้าที่ในการสกัดนะ แอลกอฮอล์ทำหน้าที่ในการสกัดเพื่อให้สีเขียวนั้นออก เนาะ ให้สีเขียวนั้นออก นั้นต้มเสร็จแล้วลำดับต่อไปก็จะคือ A นะเอา A ครับ A ก็คือเอาใบชบาไปแช่ในน้ำเย็น สักพักหนึ่ง นะสุดท้ายครับขั้นตอนที่ 5 ก็จะต้องหยดสารละลายไอโอดีนลงไป นะสารไอโอดีนใช้ทดสอบอะไร สารไอโอดีนใช้ทดสอบแป้ง ใช้ทดสอบแป้งบนใบ นะครับก็จะเป็นข้อ D นะเพราะฉะนั้นถ้าเราหยดสารละลายไอโอดีนลงไปเนี่ยถามว่าสารละลายไอโอดีนเราสีอะไรครับสารละลายไอโอดีนสลลสารละลาย ไอโอดีนเราเป็นสีน้ำเงินนะสารละลายไอโอดีนเราเป็นสีน้ำเงินนะ เพราะฉะนั้นหยดไปปุ๊บถ้าใบพืชที่เราได้เป็นสีม่วง นะถ้าได้เป็นสีม่วงแสดงว่ามีอะไร มีแป้ง แต่ถ้าเป็นสีน้ำเงินเหมือนเดิมไม่มี สังเกตจากใบพืช ถ้าเป็นสีม่วงเข้มๆหรือสีม่วงเหมือนใบไม้ไหม้เนี่ยแน่นอนเลย ยิ่งไหม้มากแป้งยิ่งเยอะ เพราะฉะนั้นเราพอจะเก่งข้อสอบได้ว่าข้อสอบถ้าไม่ถามเราก็จะให้เหตุการณ์แบบนี้มาแล้วให้เราเรียงลำดับนั่นว่าคนที่เรียงได้ต้องทำแลบการทดลองมาก่อน เนาะหรือไม่ต้องรู้ก่อนนะครับว่าทำไมถึงขั้นตอนนี้ก่อนหรือหลัง อ่ะโอเคนะ ได้ นะครับ มีใครไม่ทันไหม อ่ะโอเคงั้นครั้งหน้าขอต่อข้อ นี้เลยนะครับข้อนี้ก่อนจบขอข้อนี้นิดนึงมันต่อเนื่องกันอ่ะข้อนี้ขออีกนิดนึงครั้งหน้าขอเป็นกรุ๊ปเลือดนะ ของม.3 นะครับครั้งหน้ากรุ๊ปเลือดขอข้อนี้นิดนึงอ่ะ เมื่อทำการทดลอง เสร็จแล้ววงเลยครับ เสร็จแล้ว พบว่ามีแป้งบริเวณที่มีสีเขียว นั่นแสดงว่าสีเขียวมีอะไรล่ะ มีคลอโรฟิล ใช่ไหมครับ มีคลอโรฟิล แต่บริเวณที่ไม่มีแป้งแสดงว่าก็ไม่มีคลอโรฟิลนะครับก็จะเป็นสีขาว ผลการทดลองเนี้ยสรุป ได้ว่าอย่างไรย้ำคำว่าสรุปผล กอไก่บอกว่าใบด่างสังเคราะห์ด้วยแสงไม่ได้อันนี้ไม่ได้พูดถึงคำว่าด่างไม่ด่างเลย ทันไหม ข้อขอไข่ บอกว่าใบคือส่วนหน้าที่สังเคราะห์แสงไม่ได้พูดถึงหน้าที่ครับ อันนี้เรากำลังทดสอบอะไรทดสอบ แป้งใช่ไหมครับว่ามีหรือไม่มีนั้นแป้งกับคลอโรฟิลจะมีความสัมพันธ์กันในการสรุป คอควายน้ำเป็นผลผลิตที่ได้อันนี้ไม่ได้พูดถึงผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการสังเคราะห์ นะงองูแสงมีความจำเป็นต่อสังเคราะห์อันนี้ก็ไม่ได้พูดถึงสมการการสังเคราะห์แสง ก็จะไปพูดถึงจอจานบริเวณใบที่ไม่มีคลอโรฟิลไม่มีแสดงว่าต้องมีสีอะไรครับนี่เลย สีขาว ถ้าไม่มีแสดงว่ามันต้องสังเคราะห์แสงได้ไหมไม่ได้ นะครับสังเคราะห์แสงไม่ได้เพราะฉะนั้นการที่จะสังเคราะห์แสงได้คือต้องมีสีเขียวเท่านั้นก็คือตำแหน่งที่มีคลอโรฟิลนั่นเอง โอเคเปล่า ได้ข้อนี้นะจบนะงั้นครั้งหน้ามาเจอกันม.3 คอร์สหมู่เลือด นะครับ โอเคแล้วก็ขึ้นพัชชีวะเลยนี่น่าจะขึ้นพัชชีวะแล้วแหละหมู่เลือดเนี่ย โอเคครับเจอกันครับสัปดาห์หน้า ครับผม